นะครับ ต่อไปนี่รถที่ remap นะครับผมจะมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องตกใจเนาะกับผมจะเอาเข้ามาดู Data ต่างๆนะครับผมว่ามันใช้งานได้ไหมก็คือจูนที่แล้วเนี่ยค่า map โอเคเดินเบาตามที่ผมต้องการนะครับ AF map sensor อย่างเงี้ย ดู boost นะครับผม มันเป็นค่า Data สดของเครื่องยนต์คันนี้นะครับผม Engine Coolant ก็คืออุณหภูมิน้ำ80 องศาโอเคนะครับผม Engine Running นะครับผม Engine Speed นะครับผมเร็วรอบอยู่ที่700รอบเดินเบาเนาะผมจะมาดูค่า Exhaust Gas โอเค Exhaust Gas โอเคนะครับผม Exhaust Gas Regulation Version Position 0%นะครับคันนี้ปิดระบบ EGR ให้แล้วนะครับผมจะตรวจเช็คด้วยนะครับผมขับมาก็จะดู map ดูดันรางดูยกหัวฉีดน้ำมัน มีอาการอะไรผิดปกติไหมนะครับผม ราคาเริ่มต้น 3,900 ไปจนถึง 5,900 ไปถึง 9,900รถแข่งนะครับ ผมจะดู Data อย่างนี้แถมให้ฟรีนะครับผมกะจูนที่แล้วเบิ้ลที่บ้านกะใจลูกน้องมันเช็คน้ำมันเครื่องเช็คกรองอากาศเช็คน้ำยาหม้อน้ำช่วงล่างรถพร้อมที่จะวิ่งไหมผมก็ค่อยมาจับ Data แล้วก็วิ่งออกมาขับ แล้วก็ทำคลิปรีวิวผมก็กลับไปหาลูกค้านะครับถ้าผมว่างผมก็สอนลูกค้าครับถ้าลูกค้าขับบ่เป็นนะ ผู้ใดประสงค์เลยกะจี้ผมมาเลยว่าสอนผมขับในรถ remap จะไม่เหมือนรถเดิมนะครับจะไม่เป็นขับไม่เป็นมันจะกระตุกคันเร่งไวบางที่บางคนนะครับแล้วก็ควันท่วมนะครับผมแต่ถ้าคนไหนขับเป็นโอเคผมบ่ซีเรียสแต่ควรจะสอนกระตุกผมก็เดี๋ยวผมปรับตัวเองอ่ะเพราะว่ารถเดิมๆขับไม่เหมือนรถ remap แน่นอนนะครับอัตราเร่งต่างกันนะครับผมเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับผมตรวจเช็คให้เบื้องต้น นะครับผมอันนี้อ่านค่าจริงนะครับผมรถขึ้นจริงทุกอย่าง อันนี้ค่าสดนะครับผมอันนี้เป็นระบบบลูทูธนะครับเพราะว่าผมใช้สายแล้วอันเก่ามันพังก็เลย เปลี่ยนเป็นบลูทูธเนาะเนี่ยอย่างค่า map อย่างเงี้ยมันขึ้นจริงนะครับผมเดี๋ยวจะว่าเอามาถือโชว์เนี่ยรอบเครื่อง RPM เขาอันนี้รอบเดินเบา นะครับผมเนี่ย บอกเบิดทุกอย่างนี่รอบเครื่อง Engine Speed นะครับผมอันนี้700เบิ้ลนะเห็นไหม1,500 1,200 1,800เนี่ยดูเนี่ย เบิ้ลขึ้นนะครับผมอันนี้คือค่าจริงของเขานะครับผมก็จะเก็บอุปกรณ์นะครับผมต่อไปนี้ถ้า กูลืมนะครับไว้ในรถ กรุณาเอามาขึ้นน้ำเด้อผู้ใดก็เลยเพราะบางทีแต่ก่อนเป็นสายเนาะมันบ่ลืมเนาะบาทที่นี่มันบ่มีสายที่ล่ะ มันเป็นระบบบลูทูธบางทีผมมีงานเฝ้านะครับผมถ้าเครื่องมือผมติดรถไปกรุณานำมาคืนด้วยนะครับ
ตามนั่นล่ะ
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมตัวที่ผมจะลืมบ่อยๆก็คือชุดนี้ นะครับผมนี่ชุดนี้มันเป็น OBD ที่สแกนเข้ากับเครื่องตัวนี้โดยตรงนะครับผมกะทักติงผมนำถ้าผมลืมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสแกนหรืออะไรก็ช่างนะครับกรุณาเอามาคืนช่างด้วย
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งสเต็ปการแล่นต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะ